Det smakar lite. Jag var konstigt. Vali var duktig på att göra mat.
โอ
Jag tyckte
้ Jag är jättestolt
att Vali är jättebra
Ja, jag har tänkt på den här
att
ออรอนพูดว่า
gröten nu.
laga mat också.
โอ
Den fyller snart år.
้ Tusen tack tusen tack ขอบคุณมากค่ะ หลานๆบอกว่าวาลีนี่เก่งในการทำอาหารพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า ได้เวลาเตรียมอาหารไว้รอต้อนรับครอบครัวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปแอบดูนะคะว่าวันนี้ผักกาดหอมเตรียมเมนูไทยๆอะไรไว้รอต้อนรับครอบครัวกันบ้างจ้า เรามาเริ่มกันเมนูแรกเลยนะคะ อกไก่ชุบแป้งโกกิทอด ของหลานๆจะได้ทานกับข้าวเหนียวจ้ะ ไก่เราหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ หมักเบาๆค่ะ เพราะว่าเด็กๆนะ ก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงน้ำมันหอยนะคะรสดีนิดๆค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชแล้วก็ ขยำขยำขยำ หมักเอาไว้เมื่อคืน อันนี้เรามาทอดรุ่งเช้านะคะ เมนูแรกครับ คิดถึงเมนูกล้วยทอดกล้วยแขกบ้านเราเลย น้ำมันนี้เราจะเก็บไว้ทอดไก่สำหรับการทำไก่ ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ เมนูไก่ทอดเสร็จแล้ว เมนูที่สองนะคะ เป็นเมนูที่น้องโนราโปรดปรานมาก ก็คือต้มจืดหมูบด ใส่ แครอทหัวโคนรุดแล้วก็บรอกโคลีนะคะ ของหวานเตรียมพร้อมจ้ะวันนี้ทำตะโก้สาคูข้าวโพดนะคะ เราใช้สีเขียวนะคะ ยั่ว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 หลานๆจ้ะ มาดูว่าพวกเขาจะทานหรือเปล่า เห็นแม่สามีบอกว่าเห็นลง ในคลิปแล้วอยากทาน เอากุ้งออกมาวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ เอาออกจากตู้แช่จ้ะ จากนี้ก็มาเตรียมผักเอาไว้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ดอกกระหล่ำบรอกโคลี แครอท แล้วก็หัวโคนรูสนะคะ ตามด้วย กวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็เห็ด แล้วก็ต้นหอมค่ะ แครอท แล้วก็หัวโคนรูท เราเลือกฝานบางๆนะ เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องฟันของแม่ย่าจ้ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมห่อปอเปี๊ยะกันนะคะ เราจะใช้ห่อเดิมก่อนนะคะ ห่อเดิมที่เรา เอาออกจากตู้แช่จ้ะ ห่อเสร็จแล้วนะคะ ปอเปี๊ยะจ้า คุณเรนโบว์บอกว่าเอาประมาณสามสิบ ก็เลยตามไส้มีได้สี่สิบสองชิ้นค่ะ ห่อใหญ่อวบอ้วน เหมือนแม่ครัวนี่แหละพี่น้อง กินอิ่มกินให้จุกกันไปเลย ห่อเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะทอด เอ่อทานร้อนๆค่ะ ตอนนี้ก็แกะกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมผักที่จะทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ปาปริก้าพริกหยวกสามสีจ้า ตามด้วยกระเทียม vitlök หอมใหญ่ gul lök นะคะ แล้วก็ köttnötter คือเม็ดมะม่วงนะคะ เครื่องที่เราเตรียมเอาไว้นะคะพริกหยวกหั่นแล้วนะคะ เม็ดมะม่วง ไม่ต้องทอด เพราะว่ามันหอมอยู่นะคะ ไก่เราหมักแล้วแช่เย็นๆเลยนะ ก่อนที่จะผสมแป้งโกกิเราทอดค่ะ หอมใหญ่หั่นแล้วนะคะ ต้นหอมวันนี้เราจะใส่พริกเผาด้วยนะคะ นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ครอบครัวฝรั่งข้าวเหนียวมาต้องได้กินข้าว ทอดไก่แล้วนะคะสำหรับ ผัดเม็ดมะม่วง กรอบๆเลยค่ะ อันนี้ก็ทอดปอเปี๊ยะนะคะ เดี๋ยวค่อยจัดใส่จานนะ ซับกระดาษขาวก่อนจ้า ซับน้ำมันก่อนนะคะ กุ้งผัดผักรวม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อด้วยไก่ผัดเม็ดมะม่วงจ้ะไก่ผัดเม็ดมะม่วง เสร็จแล้วจ้า
Så skojar du med barnbarnen kan man väl inte göra?
<laughs> บอกให้ออรอนมาอุ้มเอาข้าวเหนียวหน่อย ตาบอกว่า มีอะไร โอ้ย คุณภาพล้นจานพี่น้อง ไก่ผัดเม็ดมะม่วง เออ แกล้งกันลูก จะกินไหมข้าวอ่ะฮะ
Inget alls.
Dricka.
De bara leker.
Ska du? Bajsbolle. Aj, sluta då!
Varsågod, färdigt mat. เชิญค่ะ อาหารเสร็จแล้วอืม Varsågod, färdigt mat.
Aron, Nora, ni två.
Kom.
Hallå.
โทเบส มูซานจอนนี่ซามี มินแอนซิกลิงออกโซ
Kom och säg puss kram.
แม่บอกว่าไอ้วาลีมาแยกหน่อย
Vad vill du ha?
Jag vill ha
เอาป่ะ
Ja, kom här.
อืม
Vill du ha sån eh,
เดนนาบอนบอนแต่บอนบอน
kyckling? Vill du ha sån?
อย่า
Det är sån hård sån.
Varsågod, varsågod.
Bli bredvid.
โอ้ยโย
Här.
ลูกชายทักว่า โอ้ยโย
Vad är det? Rädisor.
Ja.
หมูซานอย่ายันประได
Ja.
อ่าเข้ามาเข้ามา เชิญค่ะ
Ska man
Gud vad gott.
<laughs>
Jag gillar
Åh.
Varsågod, varsågod.
nötter. Nöttis.
ตื่นเต้นตื่นเต้นกัน
Nöttis.
Varsågod จันนี้
Snälla en till så.
คุณย่าบอก
Hallå?
รอให้หลานหลานตักก่อน
Ska du ta med dig det?
อร่อยมากๆ
ใน อิต มดติสมอกกับเฟิร์ส
Vi kan vi
เธอต้อง กินก่อน
Ska vi
Vi vet att det är gott.
Vi vet det är gott, ja.
บอกเขารู้ว่า เขารู้ว่าอร่อย
Vad är det för någon där mormor?
บ อกต้องกินก่อน ถึงชม
Det var det?
Har du tagit en Nora också eller?
Nej.
ลูกชายบอก อร่อยมาก
Jag ska börja äta. Jag ska börja.
Börja du, det går bra.
ๆมีความสุขจ้ะพี่น้อง
Herregud, vad är det där?
กูดิดสาคูสาคู เธอสงสัยว่ามันคืออะไร
Har du tagit en Nora också?
สกาบิวิสาไดจะให้ดู
Du kan sitta bredvid Aron.
Ja.
Nora kan sitta bredvid dig kanske.
เมื่อกี้ลืม เปิดไฟจ้ะ
Hennes soffa där också.
ไปช่วยคุณย่าก่อน
Eh, så.
Ja. Morsan komma.
Vi väntar lite.
Ja,
อื
soppa.
ม อุ๊บเย็บ
Ja.
โอ้
En tallrik och soppa.
Ja. Gå försiktigt.
Det är soppa.
Så.
Soppa.
Ja.
Vill Nora ha lite sån?
Titta, soppa och
Mm.
Oj, oj, oj.
<laughs> Tack så mycket.
Oj, oj, oj.
Varsågod morsan. Vill du ha ris? Ah, denna ris var lite ris. Det klippbit ris.
Oj.
Varsågod.
Det var,
Vad har du här? Kyckling? Eller vad?
Uh, det är kyckling.
det var bra.
Det är kyckling köttnötter. Det räcker och
Gott, Mikael, har du gjort bra?
Cashew nut.
Ja.
ballan blanda med många olika
Hela dagen på mig.
grönsaker.
En parmesan?
Ja.
Jaha. Ja.
Ta lite sån.
Nu tar vi glasarna här.
Mm.
Att ägg är protein.
Ägg är protein.
Man ska också det här.
Vad är det?
Ja.
Den också? Ja,
Ja, ja, samma morsan.
va?
Det är samma, denna godis.
Det var samma, ja.
Mm.
Den är stark. Och titta.
โอ้ โห
Inte så stark.
โนราซุปปาโนราซุปปา
Mycket gott. อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
Nu har du smakat.
ๆ Mm.
<laughs> อันนี้จริงใจหน่อย สามีถามว่าคุณกินแล้วใช่ไหม โนรา Är det gott soppa? อืมย่าขอบคุณค่ะ
Äpple.
โอ้
Nej,
เร
Jag
rädisa.
ดิช
tycker, jag tycker all denna maten är god.
โอ้ Tack så mycket
Jag får de båda.
เขาบอ กว่า
Jag tycker allt är god.
Det var inte meningen.
ผม ผมว่าทุกอาหารทุกอย่างคืออร่อยมาก โอ้ พ่อตา
Det här är min älsklingsmat.
พ่อตาฟินออรอนวาลีเยตกลอด
Det är Noras älsklingsmat.
Är det din älsklingsmat?
อืม
Nora sa det var hennes älsklingsmat.
Det är också min, det är också min älskling.
Älskling. อ้าว
Vänta, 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 lyssna nu, Vali.
Ja, ja. Morsan kom. Ja, but
Detta är vår
Så.
ja.
älsklingsmat.
Då var jag nere.
Ja. <laughs> Mm.
Mm.
Så stanna här.
Pappa, akta morsan sitter här.
Har du fått smak på vårrullarna nu, Aron?
Ja.
Kan vi ta en påse hem med,
Denna kålrot, Mozart.
med maten, denna maten där också
Är det kålrot?
Kålrot.
var så.
Ja.
Bara upputsar det.
Jaha.
Kålrot.
Den.
Ja, ja, inte bambu. Det är kålrot.
Eh, kålrot.
Du missade vad du sa, du får säga det
Kålrot.
Inte band.
igen sen.
Va?
Vill du ha sån, farmor?
Detta är vår favoritmat.
Jag kan ta det. Vad gott.
<laughs>
Nu var vi hungriga.
Mm, vad gott.
Det går bra det.
Take care ทุกคนก่อนนะคะ แม่ครัว อิ่มอยู่แล้ว
Vi äter bättre på Pallis restaurangen än på Basilika.
<laughs> ทำไปชิมไปอยู่แล้วจ้ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีภาพสวยๆมาฝากกันจ้ะ
Det är det.
วันนี้ใช้ ทัพพีไม้สักเลยนะ
Hon vill ha mer
ซื้อมาจากสวนจตุจักรเมืองไทยจ้ะ น้องเบียร์พาไปซื้อนะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงสีก็จะไม่เข้มนะคะ พี่น้องฝรั่งก็ทานได้นะ ถ้าเราทานเองเราก็ใส่พริกเผาเยอะๆ สีก็จะได้เข้มจ้ะ ออร่อน ออร่อนไซยาเดอาร์ตอาร์ติกอต
Ja, ja.
ออร่อนบอกว่าผมว่าทุก
Hon missade vad han också sa.
อย่างมัน มันอร่อย
Att det var hans älsklingsmat.
Ja,
Favoritmat har jag.
det är också min.
Varsågod, varsågod.
Och att han ville ha ätit kroppsfett.
Mm.
อืม
Ja.
นี่ของแม่ครัวนะคะ
Det hörde hon nog inte.
เอ้า เกริ่มแดะอ๋อ น้ำจิ้ม โอ้ ทัก ทักโซมิเกะอันเซกติง พ่อเขาเอาขวดน้ำจิ้มไปไว้ที่นู่น หอมว่า ลืม ลืมน้ำจิ้มจ้ะ
Vem pratar hon om?
Jag vet inte. Vem är
Vem är älskling?
ยะ
Katten. Vad var det som var tack så mycket?
แวว
Då säger jag tack så mycket, älskling.
เออ ทัก ทักแมทเอ่อ วอลูลาโซด
Ja, ja.
Jag tänker jag glömde.
Ja, du, ja, du har dålig koll.
อ๋อ
Ska inte,
Tar jag och strör upp lite.
ska inte varg ha någon mat?
Nej.
Kan inte varje ha någon mat.
Hon bantar.
เขาบอกว่าวาลียังไม่มี ไม่มีอาหารเลย นี่จ้ะอาหารของวาลี
Mm.
De var ju.
Mm.
Mm.
Ja.
เย็ด กด
Det är någon sån i japansk.
อะไรเย็ดกดคุณเลมโบ้เขากำลังแนะนำเอ่อกวางตุ้ง
Men det, det är sån liten sån och så såna blad.
กวางตุ้งฮ่องเต้ จ้ะ
Så du vill sitta och äta det nu?
Hon äter bättre än dig.
คุณย่าพูดอืมบักกอดอืมบักกอดอร่อยอร่อย ดีใจพี่น้องภูมิใจมากจ้ะ อาหารเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคำชมเยอะมาก อ่ะ จะมาเอาผักค่ะเดี๋ยวไปทานด้วยกันค่ะ ไปจ้าพี่น้อง
Ja, mer mat
จ้ะไปทานด้วยกันค่ะ นี่ของแม่ครัวก็เต็มจานเลย
Jättegott.
Apelsinkola.
Ja, det smakar lite till. Jag var konstigt.
เออโนราบอกว่า จะเอาซุปอีก แม่บอก กินให้หมดก่อน
Jag tycker Vali är duktig på att laga mat.
ยายวา ลีบอกมา
Är hon det?
Hör du vad jag säger?
ว่าใช่ยะ
Ja,
Vad säger
jag sa att Vali var duktig på att göra mat.
โอ
Mm.
Jag tyckte
้ Jag är jättestolt.
att Vali är jättebra
Ja, jag har tänkt på henne nu det
att
ออรอนพูดว่า
så nu.
laga mat också.
โอ
Den fyller snart år.
้ Tusen tack Tusen tack ขอบคุณมากค่ะ หลานๆบอกว่าวาลี นี่เก่งในการทำอาหาร
Är det gott med socker?
พี่น้องเอ้ย
De är goda.
Ni måste smaka detta.
Ja, ja, ja.
ภูมิใจภูมิใจ
Så,
อ่ะ
Jag vet.
แอบดูลูกชาย
ja, eller, eller den och den.
แอบดูลูกชาย
Nu har vi varit
I
สามี
lite ute
allas
จานที่สาม
också.
huvud.
Det gör mycket.
พี่ทเบ
Det får man inte göra.
Mycket höga ljud när man är inne, inne, inne.
จานที่สองใหญ่
Fast tänk om jag råkar.
ๆ เมื่อกี้คุณพาคุณย่ามาเอาอีกจานหนึ่งท่านขอเติมซุปอีกถ้วยหนึ่งค่ะ สามีบอกดีใจจังเลยย่าทานได้
Kan
Kom in i
Varsågod morsan.
mamma stoppa?
Peta inte den på möblerna.
Kan mamma stoppa?
Och möt folk, jag helt Eller inte ta
Kan mamma?
อุ้ยหนู แอบมาหยิบ
i, ta upp det vi hade igår.
วัวลุนลาหยิบปอเปี๊ยะแพรอน อ่ะ
Päron.
อย่าไป
Jag orkar bara.
เออแบดอ่ะ Varsågod
Titta vad vi ska få!
<laughs> แพรอนลูกแพรกบ โนราจะเอาแอปเปิลอ่ะ Varsågod
Hallå? Kan någon öppna min? Den här.
Vad är det?
หลบหลานๆออกมาเล่นกับเจ้าขี้เหร่มาพาเขากินอาหารจ้ะ ไม่งั้นน่ะเขาจะซ่อนตัวอยู่ใต้เรือนไม้ สงสาร หลานๆกำลังเล่นเพลิน เลยบอกว่า เดี๋ยวออกมาเล่นกับขี้เหร่หน่อย คุณย่าทานข้าวสองจานใหญ่ๆ แล้วก็ซุปอีกนะ ตอนนี้สามีกำลังต้มกาแฟค่ะ ดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมีอ่าตะโก้สาคูข้าวโพดอีกจ้ะ คุณพ่อทานขนม
Byn och
สามีสามีบอกว่าอร่อยทบเบทานแก้วจอนนี่บอกว่าขอเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวจะมาเอา <laughs> คุณย่าบอกว่าไม่ไหวเลยอิ่มมาก <laughs> ที่เหลือนี่ก็เดี๋ยวให้เอากลับบ้านกันจ้ะ
Vad sa du?
Jag har ont i magen.
ย่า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 โอเคโอเคเอาข้าวเหนียวไปให้ลูกหมดเลย
Jag skojar ju bara.
ฝรั่งคอข้าวเหนียวพี่น้อง
Ja, om ringer.
Det står det och det.
ให้เอาอาหารกลับ
Jag skojar ju.
บ้านกัน หลานก็เอาอาหารกลับบ้านกัน
Jag sitter först. Jag kan inte.
Nej, gud, vem har
Gott med blå blä. Gott med blå blä. Mm, mm, mm.
ตาโก้สาคูข้าวโพด
Oj, oj, oj.
Godis!
Taco, taco, taco.
ยาแรด
Är
ตะโก้สาคูข้าวโพด
Taco, taco, taco.
Påta, påta.
Sau, sau, sau.
ข้าวโพดอะไมซ์
Påta, påta. Taco, påta, gå.
กิน กินกินสาคู
Bra, du är duktig.
Taco, taco, taco.
กินตะโก้กันรอบที่สามพี่น้อง ตะโก้สาคูข้าวโพด
Taco, taco, taco.
โอ้ย คุณย่าบอกจุกถึงคอหอยเลยอันนี้ก็ให้ลูกเขาเอากันเอง
Mm.
เยี่ยง
Oh, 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 oh.
นี่
Oh,
โทเบเข้ามาเอาอันนี้ไป
Ingenting.
พี่น้อง โอ้โห
Himlen är
ข้าวข้าวเหนียวขายดีมาก
oskyldigt blå.
Och
โอ้ยสุดยอด
Ja, kanske.
โดมายินละคลิปบิลิส
Ja.
เขาชอบ
Desto mer av de gillar klibbig ris, de gillar det, de gillar det.
เออ <laughs> ยินละคลิปบิลิสสามีกับชอบสาคูตะตะโก้สาคูข้าวโพด
Är det jag?
Mm.
ทัก
Och det
ก๊อตอ ร่อย
till och med knä.
Halloj.
Halloj Mac Mac.
Mac, Mac.
อื
Ska jag säga det?
ม
Ja.
<laughs> เขาบอกฉันพูดเองพ่อไม่ต้อง บอก
Det är jätte, jättegott.
อืม
Halloj Mac Mac.
ขอบคุณค่ะ Thank you very much
Ska vi?
พี่ทุบเบเอาเอาอีกรอบแล้วเนาะ
Passar dig också.
ตายแล้ว
Ska jag spela?
ทุบเบมาเอาอีกรอบแล้วครับ
De är sådana.
สาคูคุณย่าเอาตะมุตะมิ มีน้ำซุปด้วยนะคะ แล้วก็ยูสน้ำส้มจ้ะ
Ja.
อิ่มแล้วก็ดูการ์ตูน ดูโนราอยู่กับลุงกับการ์ตูน
Indus nu. Mm.
พี่ออรอนกับแม่พ่ออยู่นน
Mm.
หอมก็นั่งคุยกับคุณย่าอยู่ตรงนี้
Så ja.
Det är rosa.
Jag vet inte vad hans strumpor är, äckling.
Det är rosa.
เจ็บจนพานอนในรถจ้ะ
Äckling.
Nej, det har bara tagit avbrott.
Bra.
อ้วนอวยอ้วนอวย
Wow, wow, wow!
Ja, är hon också.
Blommor!
Hon har
โอ
Och hjärta.
julstrumpor.
้
Är det hjärtat och morfar?
เช็ดเนื้อเช็ดตัวเป็นพุงเป็นฟัน
Jo, morfar.
เดี๋ยวก็นอนในรถ
Jo, du tycker om din morfar. Gör du inte det?
หอมก็นั่งอยู่กับคุณย่า นี่
Bjuder på god glass.
โอ้โ
Aha.
Oj, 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 vilket ljud.
ห
Ja, med jordgubbar.
Herregud.
Ja, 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 nu, nu är det snart helt slut.
Nu ska mamma gå och borsta tänderna. Och pappa också.
Har, har du mer sånt, Aron? <laughs> Jag tar gärna det. Ja, det du har tagit.
Han har väl haft dem. De
Ja, så där också.
พลังลูกขนาดแม่ถือแปรงสีฟันแล้วแม่ถือแปรงสีฟันแล้ว
Nej, inte lika. Nej.
Lugna dig.
<laughs> เออพ่อถือแปรง
När jag köpte den pyjamasen var den så jättestor och nu sitter den smäck.
พ่อถือแปรงสีฟันแล้ว พ่อคน แม่คนแล้ว
Då växer är det med en gång.
Den har blivit
จะได้นอนนอนไปในรถจ้ะ
Han växer ju som bara den nu.
jättestor.
Är det min?
เออได้มิน
Ja, kan du gapa?
ว่าอันนี้ของฉันเหรอ
App, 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 app.
Det var nära.
Nej, först mamma, sen Nora.
คนละคนเลยทีนี้อ้าว
Först mamma.
อ้าว ปั๊มแปรงฟันกันแล้ว วชกุดเอาขนมไปด้วยกูดิด
Nu.
Tack så mycket.
วชกุดทักแคว
Mm. Jag får.
Lock och unga.
Fan, det är bara fyra grader ut.
Var har ni blåbären?
I bak.
I verkstaden.
Så.
Så, Papi. Så, Papi Dappy.
Det var för oss, ja.
Vi tar med lite glas också.
Komma hälsa på äta.
Ja, men ni kommer väl innan
Bada bada bastu bastu.
till mig. Ja.
Bada bada bastu bastu. Och låg man ut och tar den.
Va?
Det går man ut. Va?
Och så redan.
Tack Frida.
Bueno. Bueno.
Jättegod mat. Tack själv.
Bada bada.
Oh.
Tack för det, Valli.
Tack själv. Tack, varsågod.
Mycket gott.
ขอบคุณค่ะ
Ja.
Tack så mycket.
Jag äter den nu. Jag kommer inte ihåg. Hallå, back, back. Ja, tack för det.
Tack så mycket.
Oj.
Tack så mycket.
Hallå, ska du göra blåbär?
Komma äta.
Bueno, det är vatten på dig.
Mm.
No, Bueno, jag har vatten.
Spring nu inte ner gammelfarmor här.
Bueno, yeah.
Titta på blåblä.
Jag vet, men jag var tvungen att följa mamma så ut.
Kom.
Nej, vad gör du där? Där får du inte vara. Kom nu.
Blå.
Kom.
Blå.
Blåbären är i verkstaden. Kom.
Det går inte. Jag, jag, jag gör till vatten tills det smälter.
Nu drar vi på. De har jag tagit. De har jag tagit.
Jag